นี่ครับ เห็นแนวใส่กับของดี เจอกันนะครับ
โอ้ยทอดด้วยกันที่ข้าวทอด
อ๋อจะกินนะจะทอดเอาดอกแม่
ทอดเราทอดตรง
เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้
นั่นยังตำบักเตียงก็มันนี่
ตำบักแตงกับตำกุ้ง
มีงานย่ำขึ้นเด็กไง
กับลวกหอยแครงบางอย่างหนึ่ง อันนี้มะกอก
เดี๋ยวมาทอดมาซ้ำไฟวางนั่นนั่นกระทะ
โอเคโอเค ทอดแหนมหมูแม่เฮ็ดไว้อีกแล้วครับเฮ็ดไว้โดนแล้วแม่
สามหมื่น
สามมื้อแล้ว แหนมซี่โครงหมู ตำบักแตงกับหอยแครงแม่ว่า ครับหอยแครง หอยแครงเยอะตึง ตำบักแตงกับ เอาเต้าปั้นมาด้วยนะครับนี่ เอาเต้าปั้นมาด้วยนะ
โอ้ยเราเราสนเรา มาอย่างสมัยนี้มันสกปรก มีอะไรกิน มันร้อน
เต้าปั้นมาด้วยนะเนี่ยนะ ครับแหนมซี่โครงหมูแม่เฮ็ดไว้ สามมื้อว่าซั่น
เรามานอนแต่ละมั่งเลย
เฮ็ดหลายบ่แม่เฮ็ดสองถุงเท่านี้บ่รึแบ่งให้แซ่บบ่
ไอ้ตรงเดียววะ
ทอดถุงเดียวบ่
พอตรงเดียวก็ถึงก็สอดหลายเลย มันกินร้อน
อ้อ โอ้ยยันแต่ลูกมันร้อน โอ้ยไปแล้วพู้นน่ะ
มันร้อน
ร้อนจั่งใดหนาวเด้อ เออ เมียวเมียว เมียว มันไม่เสียแล้วข้าวปั้น มันไม่เสียแล้ว ปิ้งปลาอีฮื้อบ่แม่
ตายแล้วเราจะตายแล้ว
ป่นกุ้งมีผักป่นหยังบ่ล่ะ ใส่พ่อไปเก็บผัก มีบ่ บ่ซื้อผักเม็กมากินกับป่นกุ้งมันจั่งเข้ากันแม่ ผักเม็กจั่งคัก ซึ้งซึ้งซึ้ง ขัวกุ้งก่อนบ่แม่
อืม
สิขัวกุ้งก่อนบ่
อืม
เอาว่าไหมครับ ขัวกุ้งก่อนเลยนะ
มันมาใส่กระทะมันห่อนเขาก็ แล้วของมันมา
เว้ยคือยังบอกเว้ยว่ามันร้านอยู่นี่แต่คนละมัน
เฮาเนี่ยล่ะลูก
ไอ้ผู้ใดมาวะ เออเดี๋ยว เมียวเมียว เมียวเมียววะ เขาเฮากันอยู่ไกลพุ่นนะ อืม ครับทอดแหนมซี่โครงหมู ใส่น้ำมันหมูพร้อม หมูแบบเจียวเอง แม่จะตำกุ้ง แบบสุกๆ ใส่แหนมซี่โครงหมูลงไป ขยะต้องเก็บด้วยนะแม่ถึงจะสะอาดนะ แซ่บอยู่แล้วแหนมซี่โครงหมูสูตรยายติ๋ม แล้วข้าวเหนียวร้อนๆสุดยอด ฝาหม้อปิดบ่แม่ จั่งสุกไว หรือทอดจั่งซี้เลยบ่
ที่เปิดมันเป็นข้าวเขาก็จะมาถึงใจรู้ที่สุด
คือบ่แตกหนิ ธรรมดามันแตกปุปิปุปิเดะนี่
เดี๋ยวมันมันไปมันหลายก็จะ
มันหลายเดะนี่
มันหลายหลาย
อยากให้สุกไว มันหมูเราเยอะอยู่แล้ว มันก็ตักกะตักพี่นะ ใส่ละปลาอยู่ไสล่ะ ปิดฝาครับ เก็บ ตำหลายหลายนะแม่เดี๋ยวสิบ่อิ่ม เมียวเมียว เอื้อนเดี๋ยวเฉย มันเป็นย้านร้อนไฟ จมมันไว้พู้นโลด ตั้งแต่ลูกชายเพิ่นร้อน คือบ่ตำใส่ผักสะระแหน่ล่ะแม่ กุ้ง สกปรกพู้นบ่ เมียวเมียวดัง
อย่าปากอย่าปากมันถึงมาก นอนปอก
มาเด้อปั่นตะกับเด้อเมียวเมียว ว้าวว้าวสั่นเมียวว่า อืม เป็นยังไงนะ ตำพริกตำกุ้งแน่นอน กุ้งก่อนตำบักแตง เราจะได้ที่แล้ว แกงซี่โครงหมูผม อืม แม่ตำกุ้งก็ดีแล้ว ใส่สองหอม ใส่ผักชีกับผักหอมเปรย์ ยี่หอม ขาดบ่ได้บักกอก เฮ็ดแจ่วบักกอกกินจักมื้อหนึ่งครับ หนึ่งปลาหนึ่งกบ
กรอบแซ่บบ่บุ
มันบ่ได้ส้มบ่
ฝาดมันจั่งแซ่บ
คันส้มบ่แซ่บคันฝาดฝาดมันแซ่บ ชิมบักกอกครับเป็นไง
ฝาด
ฝาดอยู่บ่
ทั้งฝาดทั้งส้ม
นี่นะมันแซ่บ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ชูรส จะปลุกให้หน่อย ยังได้จกดู ไปแล้ว โอเคครับทำนี่สุกแล้ว เดี๋ยวจะใหม่ก่อนครับมันแม่สั่งกุ้ง ความสวยงาม ใส่ข้าวคั่วลงไปพร้อมบ่แม่
ไม่คม ก็อยู่หันบ่ก็จะเอาขามหวานมาใส่
อยู่หั้นเด้อล่ะบ่ได้บักขามส้มก่อนแม่
บ่แซ่บคือหวาน เห็นบ่ยังพออยู่หันอยู่บ่
บ่ ครับสูตรแม่ตำกุ้งต้องใส่บักขามหวาน จั่งบ่ส้มคักเพราะว่าใส่บักกอก บักนาวได้ใส่อยู่บ่แม่
บ่
ฮะ
บ่ใส่
บ่ใส่
ผสม
ใส่แต่บักกอกกับบักขามหวาน มันนัวขึ้นมันสิหวานขึ้นบ่
ที่ดี อืม บ่ใส่บักสุกมันส้มมัน เปรี้ยวโพด
ต้องเอาจุ่มน้ำซะก่อนเด้อครับบักขามหวานจั่งสิละลาย
แซ่บแล้ว
เอ๊ะ แกงที่มัน
เย็บดัก
ขามหวานใส่แล้ว
เอื้อนมาง่ายมากินเด้อ นี่ย่างไปเอื้อนเนาะยากหลาย เอาปลาเขาใหญ่มาพอ ผักกาดซอยผักกาดซอยมีบ่ เอามากินมันแล้ว หมู่นอนเบิดก็บ่ได้นอน ลูกหลานก็ไปใช้ไปนั่งแมวห้องบ่ลูก <laughs> ลูกหลา มันห้องบ่ลูก
ครับทอดเกือบไหม้
มีแมวน้อยบ่
พอดีแซ่บๆเลยครับ
ลูกหลา
นี่ติดตำบักแตง ปรุงเรียบร้อยแล้ว แตงครับวันนี้
อืมบ่เผ็ดบ่
จะเผ็ดใช่ไหม
บ่มักเผ็ดบ่
แตงร้ายอยู่ด้วย แตงเยอะอยู่
เผ็ดหลงทีบ
หล่นครก
เพราะเขาใหญ่มาใส่
ไปเนื้อไงได้หรอ ของงามกับประกอบ กินทุก เทีย
มันนวลบ่หลายปานใด
เอ้า ไปเฮาอีหยังอยู่หุ่นมาที่นี่มาแล้วแม่ พุ่นไปนั่งอยู่หุ่น พี่เมียวเมียวข้างหลังพี่ พี่ มา
บ่เสีย
เร็วๆโอเสียจังไรลูนี่พี่ข้างหลังพี่ อยู่หลังเลยตึงพี่ อุ้ยเมียวเมียวพี่ อุ้ย อืม
ก็ตัวลูกกูเป็นบ้า
เงื่อน อืม
มันรู้จักเลย
เออ
โอ้มีแมวหน่อยเลย
เสียงแมวหอนได้ยิน
มีแมวหน่อยพร้อม
ได้ยินเสียงแมว เบิ่งเขาปั่นกัน ไป ใส่มันอยู่ใส่มันอยู่ท้องฟ้าผมบอก อยู่ข้างบ้านบอก แมวแมว ปั้นกัดเด้อทำมาเด้อ เดี๋ยวไปก็หลันบ่ได้อยู่พูน ทำมาเออไปนั่งฟอยหันหน้าเทียนมาให้กัด ตอนผมครับ
พอมักตอนตอน
จะได้ประกอบสองหน่วยเล่นบ่นี่
อืม เตียงหลาย
หกหล่น น้ำลาย นี่แม่มักหอยแครงครับถ้ามีหอยแครงมันแม่จะตำแตงโลด มันสิเข้ากัน ตำบักแตงกับหอยแครง นี่ รอชิมโลด แซ่บบ่แม่ชิมเบิ่งกันนะ เขาขั้นเข้ากัน
เอิ้นลูกมาเราบอกพ่อใหญ่คมนั่น เอิ้นลูกมากินข้าวมันแล้วมันเด็ก เคาะประตู
โอเคครับเตรียมครับผ้าเขาก่อนวันนี้ ผ้าเขาแล้ว ไอ้บ้านไม่พออยู่ทั้งหนางนั่นล่ะ โอเคครับ